ไม่ตระบัดสัตย์นะคะ ลองฟังคำตอบดูค่ะ
ใครไม่ดี ผมผมไม่รู้ ไม่ติดใจ ไม่ติดใจ เพราะว่า ที่ท่านนายกทักษิณเคยโพสต์ว่าผมเนี่ยผมเมื่อในในตอนนั้นผมก็แลกไปคนละหมัดกลับไปแล้ว
คือเรื่องท่านเศรษฐาก็ออกมาพูดบอกว่าจริงๆว่าที่สภา
คนต่างๆเรื่องจริง ถ้าพูดกับผมมันก็พูด ท่านท่านท่านถือว่าเราเอาความเป็นใหญ่ไปเอาคน ผมผมสนิทผมรู้จักกับท่านเศรษฐามาก่อนนานแล้ว ก่อนที่ท่านจะ ว่าอะไรที่คุณว่าที่สุด
เหตุผลที่อาจารย์ใจอ่อนว่าหมายถึงว่าอาจารย์ลำบากใจหรือเปล่าว่าก่อนหน้านี้ว่าจะไม่รับและจะไม่ยื่นอะไร
ก็ผมไม่รับไงผมไม่รับเป็น ถ้าผมไม่ตระบัดสัตย์ผมก็เป็นรองนายกไปแล้ว
เหตุผลที่อาจารย์ใจอ่อน
ผมอุตส่าห์เขียนหนังสือเรื่องชีวิตที่เหมือนทรายกับทะเลวันนี้มันก็มาถึงแต่ว่าให้เป็นรองนายกผมไม่เป็น และผมก็บอกว่าถ้าใครมาชวนผมมาเป็นจะดูให้ดู ก็ก็เปิดให้ดูจริงๆไม่หนักใจผม แล้วก็บอกประชาธิปไตยใครจะว่ายังไงก็ว่ากัน ข้อสำคัญ สุทธิอสุทธิปัจจตังบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ใจย่อมรู้
เนี่ยมีประโยคธรรมะจากอาจารย์วิษณุด้วย ยืนยันว่าไม่ได้รู้สึกหนักใจกับคำวิพากษ์วิจารณ์จากโซเชียลมีเดียไม่ได้ลำบากใจ อยู่ในระบอบประชาธิปไตยใครจะว่ายังไงก็ว่ากันได้ แล้วก็พูดประโยคเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่แปลว่าบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ใจย่อมรู้แก่ตัวเอง ส่วนหากนายกรัฐมนตรียังหารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายไม่ได้ ก็จะทำงานต่อไปหรือเปล่านักข่าวถาม อาจารย์วิษณุบอกว่าไปถึงจังหวะพอสมควร ถ้านานเกินไปก็มีเหตุผลร้อยแปดอย่างเช่นอาการเจ็บป่วยที่เจ็บป่วยลงไป ผู้สื่อข่าวก็เลยแซวเลยบอกว่าอย่าแช่งตัวเองแบบนั้นเลยท่าน ส่วนที่มีการมองกันว่าการมาของอาจารย์วิษณุปูทางหรือเปล่าปูทางการกลับมาของใครบางคน ซึ่งนั่นก็คืออดีตนายกยิ่งลักษณ์หรือเปล่า
ปูทางให้คุณปูหรือเปล่า
เนี่ยค่ะคือหลายคนก็ถามกันเยอะเลยเมื่อวานนี้นักข่าวก็เอาคำถามนี้ไปถามทางด้านของอาจารย์วิษณุด้วย เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ใช่ความจริง เพราะการที่จะนำตัวคุณยิ่งลักษณ์กลับมาไม่ได้ยากนะ ซื้อตั๋วส่งไปให้ก็เอามาได้แล้ว เออท่านบอกแบบนั้นนะ แต่ปัญหาก็คือถ้ามาแล้วถูกจำคุกห้าปี เป็นการจำคุกที่ศาลตัดสินไปแล้ว จะไปช่วยอะไรได้
สิ่งที่ว่าไม่จริงการจะเอาคุณยิ่งลักษณ์กลับมาไม่ได้ยากเลยซื้อตั๋วส่งไปแกก็มาได้ สิงคโปร์กรุงเทพลอนดอนกรุงเทพ หรือว่าดูไบกรุงเทพส่งไปแกก็มาแล้ว ปัญหาคือมาแล้วเนี่ยจะติดคุกห้าปี ซึ่งเป็นการจำคุกตามตามที่ศาลได้ตัดสินแล้วแล้วผมจะไปช่วยอะไรตรงนี้ได้ คุณทักษิณเองก็ไม่มีใครช่วยอะไรกันได้แค่ได้แค่ได้รับพระราชทานอภัยโทษแล้วผมจะไปช่วยพระราชทานอภัยโทษอะไรไหน เขาเขาก็มาทำเขาเอง
ยืนยันว่ากรณีอดีตนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยช่วยไม่ได้เนี่ยนะคะในขณะเดียวกันก็มีการตั้งคำถามต่อเลยนะตั้งข้อสังเกตกันว่าเอ๊ะมีดีลในการเชิญมารับตำแหน่งครั้งนี้จากกลุ่มขั้วอำนาจเดิมอาจารย์วิษณุยืนยันประเด็นนี้บอกว่าไม่มีดีลใดๆทั้งสิ้นไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย
พลเอกประยุทธ์ก็ไม่เคยติดต่ออะไรใครท่านไม่ยุ่งกับเรื่องการเมืองอะไรเลย พลเอกประวิตรก็ ไม่รู้ ดีจะป่วยเรื่องอะไรมันก็ไม่รู้ แม้แต่ผมกับคุณเศรษฐาก็ไม่ก็ไม่ได้มีดีลอะไรกันไม่ได้ตกลงแลกเปลี่ยนอะไร
การเชิญมารับตำแหน่งครั้งนี้จากขั้วอำนาจเดิมเนี่ยอาจารย์วิษณุบอกเลยไม่ได้ติดต่อกับใครเลยนะบิ๊กป้อมก็ไม่ได้คุยบิ๊กตู่ก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกับใครเลยเนี่ยนะคะส่วนที่มีคนไปโยงเกี่ยวข้องกับบิ๊กฉอชิงอดีตปลัดกระทรวง
ที่บอกเป็นตัวละครลับอ่ะ
อาจารย์ ใช่อาจารย์วิษณุก็บอกว่าอดีตปลัดเนี่ยรู้จักแต่ยืนยันนะไม่ได้มาดีลอะไรกับตัวเองเลยสื่อมวลชนก็เลยถามว่าแล้วใครดีลล่ะอาจารย์วิษณุก็ระบุว่าคนดีลก็คือท่านนายกนั่นแหละทางด้านของคุณเศรษฐาทวีสินโทรศัพท์มาจากเมืองนอกเลยนะโทรศัพท์มาจากอิตาลีหรือฝรั่งเศสเนี่ยจำไม่ได้ชัดแต่ใครไปแนะนำให้คุณเศรษฐามาคุยอันนี้อาจารย์วิษณุบอกไม่รู้เหมือนกันส่วนท่านนายกรัฐมนตรีโทรหาก่อนหรือหลังที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องสี่สิบสวอาจารย์วิษณุบอกว่าไม่รู้ไม่ได้นับแต่รู้สึกว่าจะโทรมาจากประเทศอิตาลีค่ะ
มาก่อนตอนนั้น
เออ
แล้วหลังจากนั้นก็เข้ามาเจอกันที่บ้านแต่ว่าล่าสุดจนถึงตอนนี้ก็มาเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีแล้วนะฮะทีนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมามาดู
ใช่ใช่ ค่ะ
reaction มาดูปฏิกิริยากันหน่อยจากทั้งในเพื่อไทยเองฝ่ายค้านได้มองยังไงเรื่องการปลีกตัวของอาจารย์วิษณุอย่างในพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะทำให้ดูกฎหมายของพรรครู้สึกน้อยอกน้อยใจหรือเปล่ารวมไปถึงถามเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองของอดีตนายกทักษิณด้วยนะฮะที่เมื่อวานนี้เนี่ยกรรมาธิการนิรโทษกรรมก็มีการคุยกันปรากฏสามชั่วโมงยังไม่ได้ข้อสรุปเลยจะรวมหนึ่งหนึ่งสองในการนิรโทษกรรมหรือเปล่าช่วงหน้าข่าวเช้าเนชั่นครับ
อืม ค่ะ
ยังคงอยู่ที่เรื่องของอาจารย์วิษณุนะครับก็มีการไปถามปฏิกิริยาจากฝากฝั่งต่างๆอย่างในพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยไปถามคุณปุ๊กจตุพร ปุณกัน
ค่ะ
ฐานะสสบัญชีรายชื่อแล้วก็โฆษกพรรคนะว่าแบบนี้เนี่ยจะทำให้มือกฎหมายในพรรคเพื่อไทยน้อยใจหรือเปล่าโดยเฉพาะอาจารย์ชูศักดิ์เสือจิตนักข่าวก็ไปถามคุณปุ๊กคุณปุ๊กก็บอกว่าจริงๆเนี่ยตัวเองยังไม่ได้เจออาจารย์ชูศักดิ์นะแต่คุณชูศักดิ์เนี่ยเป็นประธานกรรมาธิการแล้วก็ต้องดูกฎหมายที่จะเข้าสภาในนามของพรรคเพื่อไทยแล้วงานของอาจารย์ชูศักดิ์ก็ล้นมือแล้วก็เลยคิดว่าคงไม่น้อยใจเพราะท่านก็ผ่านร้อนผ่านหนาวกับพรรคไปเยอะเราเคยทำงานด้วยกันเคยตกงานด้วยกันแม้กระทั่งตอนถูกปฏิวัติท่านก็ยังยืนหยัดอยู่กับพรรคเรื่องแค่นี้ไม่ทำให้ท่านน้อยใจแน่นอนแล้วกรณีของอาจารย์วิษณุเองก็เป็นอาจารย์ที่มีกฎหมายไม่อยากให้ทุกคนมองว่าท่านเคยร่วมงานกับรัฐบาลทหารมาก่อนเพราะท่านก็เคยร่วมงานกับรัฐบาลคุณทักษิณมาก่อนอย่างตัวคุณบุ๊กเองก็บอกก็เคยร่วมงานกับอาจารย์วิษณุก็ต้องยอมรับว่าท่านเป็นกูรูด้านกฎหมายที่เก่งและเก่งขนาดนี้ เข้ามาแล้วแบบนี้ให้ช่วยดูข้อกฎหมายคดีหนึ่งหนึ่งสองของอดีตนายกทักษิณด้วยไหม
อืม
นักข่าวถามนะคุณบุ๊กบอกอย่างนี้ฮะไม่น่าฮะไม่น่าครับเชื่อว่าเรื่องกฎ